ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมลาวรอบดึกของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวสามัคคีวิ่งรูด เก้า กับ ห้า ฟัน ห้า เจาะ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า ชุด สาม ตัว เจ็ด ห้า เก้า แนวทางลาว วี ไอ พี วิ่งรูด เก้า กับ ศูนย์ ฟัน เก้า เจาะ สอง เก้า เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ชุด สาม ตัว สอง เก้า ศูนย์ แนวทางลาวสามัคคี วี ไอ พี วิ่งรูด เจ็ด กับ หนึ่ง ฟัน เจ็ด เจาะ ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ชุด สาม ตัว ห้า เจ็ด หนึ่ง แนวทางลาวสตาร์ วี ไอ พี วิ่งรูด สอง กับ เก้า ฟัน สอง เจาะ เจ็ด สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า ชุด สาม ตัว เจ็ด สอง เก้า แนวทางลาวกาชาดวิ่งรูด ห้า กับ เจ็ด ฟัน ห้า เจาะ ห้า เจ็ด สอง ห้า เจ็ด สอง ชุด สาม ตัว สอง ห้า เจ็ด
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ